สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ฟังผีก่อนนอนคืนนี้ เราอยู่กับเรื่อง โกดังเก็บศพ สมัยเด็ก ผมเคยเป็นเด็กวัด อยู่วัดแถวมีนบุรี วัดนี้ มีความแปลกอยู่3อย่างก็คือ ไม่ใช่ที่ชื่อวัดนะครับ แต่พระท่านเรียกกันเองว่า วัดเหนือ วัดกลาง และวัดใต้ คือแบ่งกันเป็น3ตอน ค่อนข้างห่างกัน ก็เรียกกันตามความสะดวก แต่ถ้าฟังเผินๆนั้น คล้ายกับว่า วัดนี้มีทั้งหมด3วัดเลยนะครับ ที่วัดแห่งนี้ ค่อนข้างจะเปลี่ยว ไม่มีบ้านผู้คนสักหลัง มีแต่ท้องนาเวิ้งว้าง แถมยังติดอยู่กับป่าช้าอีกต่างหาก มีเมรุเผาศพแบบโบราณ ที่เรียกกันว่า เมรุปูน และใกล้ๆเมรุนั้น ก็มีตึกเก่าแก่ บานประตูเหล็กขึ้นสนิม มีต้นไทรใหญ่หลายต้น ขึ้นปกคลุม แผ่กิ่งก้านสาขา ปกคลุมตึกหลังนั้น ให้ดูเยือกเย็น น่ากลัว และวังเวงเป็นอย่างมาก แม้จะเป็นในตอนกลางวันแสกๆก็ตาม ยิ่งเวลามีสายลมพัด มันจะเกิดเสียงพิลึกพิลั่นอย่างบอกไม่ถูก บางทีก็ฟังเหมือนเสียงคน หัวเราะเกรี้ยวกราด บางที ก็ฟังคล้ายคนกลุ่มหนึ่ง กำลังนั่งร้องไห้สึกสะอื้น และตึกที่ผมพูดอยู่นี้ก็คือ โกดังเก็บศพ บางคนอาจเรียกว่า กุดัง หรือโลงทึม แต่ของจริงๆก็คือ เป็นสถานที่เก็บศพสารพัดชนิด ศพทุกเพศทุกวัย สมัยนั้นบอกได้คำเดียวเลยว่า มันน่ากลัวมาก วันดีคืนดี เจ้าอาวาสไม่อยู่วัด ก็จะมีพระหนุ่มๆดอดเอากุญแจ ไปเปิดประตูโกดังเก็บศพ เพื่อไปเปิดดูศพในโลง ไม่รู้ว่า มีอะไรน่าดูตรงไหน และพวกเด็กวัด 3-4 คน ก็ตามหลังพระเข้าไปดูด้วย ผมเองก็ยอมรับว่า ตั้งหลักอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าไป เพื่อนชวนผม ผมก็ส่ายหน้า และบอกว่ามันไม่สนุก แต่ความจริงแล้ว ผม เป็นคนกลัวผีเป็นอย่างมาก ขนาดผมอยู่ข้างนอก ไม่ได้เข้าไปในโกดังเก็บศพด้วย ยังได้กลิ่นเหม็นของศพ โชยมาตามลม เสียงฝาโลงศพ ลั่นเอียดอาด ตอนที่พระและเด็กวัดช่วยกันเปิดนั้นฟังดูแล้วน่ากลัวเป็นอย่างมาก และพอฝาโลงเปิดออกกลิ่นเหม็นอย่างรุนแรง ก็โชยขึ้นมา ขนาดผมอยู่ในที่โล่ง ยังต้องอุดจมูก ไม่รู้ว่า สภาพศพที่อยู่ในโลงนั้นจะเป็นอย่างไร มันไม่น่าดูเลย แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพระและเด็กวัด ถึงชอบดูกันนัก มีอยู่ครั้งหนึ่ง ตอนนั้นตะวันใกล้จะลับฟ้า เป็นช่วงโพเพ ผมเดินผ่านบริเวณโกดังเก็บศพ เผอิญ ผมได้มองหน้าขึ้นไปมองต้นไทร เหนือโกดังเก็บศพโดยไม่ตั้งใจ แล้วผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เพราะผมเห็นร่างดำๆนับสิบร่างเกาะอยู่ตามกิ่งไทร จ้องมองลงมาที่ผม ผมสัมผัสได้ว่า มันเป็นการมองด้วยความไม่พอใจ ที่พวกผม พวกพระเข้าไปรบกวน และล่วงเกินในยามที่พวกเขา กำลังนอนพักอยู่ในโลงศพกันหรือเปล่า เห็นแบบนั้น ผมถึงกับวูบ ลมจะจับเอาให้ได้ทีเดียว ลิ้นแข็งคับปาก จนพูดอะไรไม่ออก ก่อนที่สายลมจากทุ่งนา จะพัดเข้ามาอย่างเยือกเย็น จนทำให้ตัวชุ่มเหงื่อของผมนั้นเย็นวาบ พอผมได้สติอีกที ภาพน่ากลัวดังกล่าว ก็หายไปหมดแล้ว หลายคืนถัดมา ก็ได้มีข่าวว่า มีการท้าทายกัน ถ้าใครกล้าเข้าไปในโกดังเก็บศพคนเดียว จะมีกระป๋องนม บุหรี่เป็นเดิมพัน แต่ของสองอย่างนั้น จะวางอยู่ในโลงศพ ใครกล้าเข้าไปหยิบนมกับบุหรี่มานั้น ถือว่าชนะ และจะได้รับรางวัลนั้นไปเลย และผมจำได้ว่า มีพระรูปหนึ่ง ชื่อหลวงพี่หนุ่ย ตบปากรับคำทันทีว่าจะเข้าไปหยิบเอง หลวงพี่รูปนี้ มีนิสัยแปลกๆชอบเล่นเครื่องรางของขลัง สวมประคำพวงใหญ่ ชอบวางตัวเหนือผู้อื่น ทั้งๆที่เพิ่งจะบวชได้พรรษาแรก และในตอนเช้า หลังจากพายเรือกลับมาจากบิณฑบาต ฉันเช้าเสร็จ ก็เก็บตัวเงียบอยู่ในกุฏิ ท่องบนคาถาอาคมอยู่คนเดียวในห้อง โดยพระรูปอื่นนั้น ก็ไม่ค่อยจะชอบหน้าหลวงพี่องค์นี้สักเท่าไหร่ จึงหาวิธีลองของ เหมือนจะท้าพิสูจน์ หรือกลั่นแกล้งกันในทีว่าจะมีคาถาอาคมจริงหรือไม่ พอฟ้ามืดไปไม่นาน ก็ได้เวลาเปิดโกดังเก็บศพ และเปิดโลงศพ คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด ท้องฟ้ามีเมฆหนาทึบไม่เห็นดวงดาวเลยสักดวง เด็กวัดก็ตามแห่กันไปดู ท่ามกลางอากาศที่เยือกเย็น วังเวง และน่ากลัวเป็นอย่างมาก สายลมพัดโชย เสียงแมลงกลางคืนร้องระงมเซ็งแซ่พอเราเดินถึงจุดดังกล่าว เสียงแมลงกลางคืน ต่างก็เงียบไม่มีเสียงร้อง แต่พอเราเดินผ่านออกมาแล้วนั้น แมลงกลางคืนดังกล่าว ก็กลับร้องกันขึ้นมาอีกครั้ง หลวงพี่หนุ่ย ถือเทียนเดินนำหน้า ไม่ช้าก็ถึงหน้าโกดังเก็บศพหลวงพี่หนุ่ย ได้ทำการเปิดประตูเหล็กของโกดังเก็บศพ แล้วหายเข้าไปด้านใน พระรูปอื่นๆกับเด็กวัด จับกลุ่มรอกันอยู่เงียบๆข้างนอก ไม่มีใครกล้าหัวเราะต่อกระซิบกันเลย แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวาย ดังขึ้นมาจากโกดังเก็บศพ เล่นเอาพวกผมทั้งหมดต่างสะดุ้งเฮือกกันสุดตัว และทันใดนั้น หลวงพี่หนุ่ย ก็วิ่งออกมาจากโกดังเก็บศพ หน้าตาตื่นตกใจสุดขีด ปรากฏให้เห็นแสงไฟฉายในมือ ไม่มีทั้งเทียนบุหรี่และนมกระป๋องติดมือมา หลวงพี่หนุ่ย วิ่งเตลิดขึ้นไปบนกุฏิ แล้วปิดห้องเงียบ ไม่พูดจากับใครเลย และพอออกพรรษา หลวงพี่หนุ่ย ก็หาฤกษ์สึกทันที แม้ว่าจะไม่ยอมปริปากบอกใคร ว่าพบเห็นอะไรในโกดังเก็บศพ แต่พวกเรา ก็พอจะเดาได้ว่า หลวงพี่หนุ่ย ได้เจอประสบการณ์ขนหัวลุกมาอย่างแน่นอน จนแล้วจนรอดนั้น ไม่นาน หลวงพี่ชัย หนึ่งในผู้สังเกตการอยู่ภายนอกกับพวกผม ก็ได้ตามสืบตามค้น จนรู้ว่า หลวงพี่หนุ่ยซึ่งตอนนี้ก็คือทิดหนุ่ยไปแล้ว แกถูกผีหลอกเข้าเต็มๆแกบอกว่าครั้งแรกก็ใจกล้ามากแต่พอก้าวเข้าไปในโกดังเก็บศพนั้นจิตใจเริ่มจะหวั่นกลัว แต่ครั้นจะกลับออกไปโดยมือเปล่า ก็จะกระไรอยู่ และกลัวว่าจะมีคนล้อและนินทา ทิดหนุ่ยบอกว่า แกจึงล้วงมือเข้าไปในโลงศพ ที่ถูกงับเอาไว้พอเป็นพิธี พอฝาโลงศพเปิดออกมาเท่านั้น กลิ่นเน่าของศพก็พุ่งมาปะทะจมูกของแกอย่างรุนแรง แกบอกว่าแกจะรีบทำรีบหยิบของออกมาจากโลงศพ และจะรีบออกไป แต่มันไม่เป็นอย่างที่คิด พอทิดหนุ่ย ล้วงมือลงไปในโลงศพ ควานหากล่องนมและซองบุหรี่ จู่ๆมือของศพเจ้าของโลงนั้นก็คว้าหมับเข้าที่ข้อมือของแก บีบแน่นไม่ยอมปล่อย ก่อนที่จะส่งเสียงหัวเราะอย่างโหยหวน ราวกับว่า แกจะรู้ว่าหลวงพี่องค์นี้มีวิชาและศพนี้น่าจะอยากลองของ แต่หลวงพี่หนุ่ยนั้น สะบัดมืออย่างแรง จนหลุดออกมาได้ ก่อนที่จะแหกปากร้องลั่น วิ่งจีวรปลิวออกมา แล้ววิ่งเข้ากุฏิไม่ยอมพูดจากับใครเลย แต่พวกพระหนุ่มกับเด็กวัดคนอื่นๆ พากันหัวเราะขบขัน กับประสบการณ์การถูกผีหลอกของทิดหนุ่ย แต่ผมไม่เอาด้วย เดินเลี่ยงออกมาจากวงสนทนา เพราะผมเป็นคนกลัวผี และเข้าใจว่าการโดนผีหลอกนั้นเป็นอย่างไร ผมเลยไม่เอาด้วยดีกว่า และตั้งแต่บัดนั้นมา โกดังเก็บศพนี้ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปท้าทาย และลองดีอีกเลย เรื่องราวทั้งหมด ก็มีประมาณนี้ ก็จบลงไปนะครับ สำหรับ โกดังเก็บศพ ถ้าชอบเรื่องนี้นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ให้กับช่อง ฟังผีก่อนนอนกันด้วยนะครับ และสำหรับคืนนี้ ขอให้ทุกคนหลับฝันดี ผีนอนด้วย สวัสดี ครับ